เมื่อย้ายต้นกล้าลงมาใส่ถุงปลูกแล้วก็ต้องทำระบบน้ำหยดนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับได้ ครับปรับช้าปรับเร็วได้ครับ
อย่าลืมติดตามเรื่องราวไปกับนายแขกวาไรตี้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปกันด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา D. I. Y ทำระบบหยดน้ำนะครับ ก็ผมปลูกเมล่อนนะครับ ปลูกเมล่อนในถุงปลูกประมาณ 10 ถุงเนาะก็ จะทำระบบให้น้ำโดยเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่ม D. I. Y กันเลยนะครับ ผมก็ใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับ ขวดขนาด 1 ลิตร ก็ เราก็มาเจาะ ก้นขวดก่อนนะครับ หยดน้ำนะครับ ก็หาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada นะครับ ก็มันจะมีรูให้สวมเลยเนาะ ครับ แล้วก็เราก็มาสวมกับ ปากขวดเลย ต้องใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับ มันถึงจะสวมได้ ถ้าเป็น ขวดน้ำเปล่าทั่วไปนี่มันจะสวมเกลียวกันไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาทำฐานนะครับ ผมก็จะใช้ท่อ PVC ขนาด 4 หุน ความสูงนะครับ เราก็วัดดูว่าโดยประมาณให้มัน เหนือขึ้นมาจาก ดินขึ้นมานะครับ ตัดความสูงให้พอดีนะครับ ต้องใช้ 4 หุ่นนะครับ ก็จะได้ขนาดพอดีเลยนะครับ ลอง ตั้งดูนะครับ ก็จะได้ สูงจากระดับ ดินประมาณนี้นะครับ รูที่เราเจาะไว้ก็เพื่อสำหรับการเติมน้ำนะครับ เมล่อนที่ผมปลูกนี่ก็จะเป็นพันธุ์สวิตเน็ตจีนะครับ ก็เป็นเมล่อนญี่ปุ่น อายุก็ 80 ถึง 85 วันหลังจากเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ปรับระดับน้ำได้ครับ เมล่อนนี่ต้องการน้ำอยู่ที่ประมาณวันละครึ่งลิตรถึง3ลิตรนะครับ ตามขนาดของมัน ช่วงแรกๆก็จะเป็นครึ่งลิตรนะครับ หัวตรงนี้เราสามารถที่จะปรับได้ ครับ เราสามารถที่จะให้ ปุ๋ยทางระบบน้ำหยดก็ได้ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูประจำแล้วปลูกไม่ได้เยอะนะครับ มีงานประจำเนาะ ก็ สงสัยตรงไหนก็สอบถามใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ